เอาเลยครับก็7โหลนะครับสวนสัตว์สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ ผมเนี่ยก็เครียดมากๆเลยนะครับเมื่อไปได้ยินข่าวข่าวหนึ่งมานะครับก็คือผมไม่รู้นะครับว่าตอนนี้ทุกคนจะคิดยังไงนะครับแต่ว่าคือมีข่าวออกมาว่าช่องผมเนี่ยกำลังจะถูกลืมนะครับแล้วก็รวมไปถึงช่องใหญ่ๆช่องอื่นด้วยนะครับผมเนี่ยไปเจอคลิปหนึ่งมานะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่คลิปนี้คลิปเดียวยังมีมากมายหลายคลิปที่ทำเกี่ยวกับกระแสนี้นะครับว่าช่องผมเนี่ยกำลังจะถูกลืมนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมไปให้ดูคลิปกันคร่าวๆแล้วกันนะฮะนี่นะครับทุกคนอันนี้เขาเขียนว่าช่องที่กำลังจะถูกลืมนะครับผมอันนี้ผมยกตัวอย่างมาคลิปเดียวนะแต่ผมจะให้ดูกันนะครับผม มีช่อง MNJ ด้วยนะครับ คือช่องที่กำลังจะถูกลืมก็คือช่อง CGG ครับ1412ครับ MNJTV แล้วก็ UDI ครับ ในความคิดของผมนะครับผมคิดว่าช่อง CGG UDI การินเนี่ยเขามีเอกลักษณ์ในของตัวเองอยู่แล้วนะครับผมคิดว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะไม่ถูกลืมนะครับผมแต่ผมนะครับผมไม่รู้ว่าผมกำลังจะถูกลืมหรือเปล่านะครับ ก็เสียใจนะครับผมก็ยังไงก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าทุกคนจะกำลังลืมผมแล้วก็ตามนะครับโอเควันนี้นะครับผมจะเล่น 1-1 นะครับแต่ว่าวันนี้ผมเนี่ยได้สัญญากับคลิปที่เล่น Free Fire ในคลิปที่แล้วนะครับว่าผมเนี่ยจะเล่น 1-1 ยิงหัวบ้างนะครับแต่ว่าผมอยากลองเล่นให้คนอื่นลุมดูนะครับผมโอเคนี่ผมจะทำเต็มที่นะครับถ้าผมไหวถ้าผมชนะยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับโอเคไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับเดี๋ยวรับฟังโฆษณาคั่นก่อนแล้วกัน แต่เดี๋ยวก่อนนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปกันเนี่ยผมมีข่าวดีจะมาบอกทุกคนด้วยนะครับสำหรับคนที่เป็น FC ช่อง MNJTV เนี่ยผมเนี่ยจะกลับมา stream แล้วนะครับเวลาเนี่ยก็ประมาณหัวค่ำนะครับแต่ว่าถ้าทุกคนอยากจะรู้เวลาแน่ชัดนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะ stream กี่โมงก็เพียงแค่สมัครสมาชิก VIP ประจำช่องและก็เข้าถึงโพสต์ลับที่ผมเนี่ยชอบโพสต์บอก spoil คนดูที่เป็น VIP ประจำช่องที่กดสมัครสมาชิกนะครับผมก็จะได้เข้าถึงโพสต์ลับแล้วก็รูปลับที่ผมชอบโพสต์คุยกับ FC รหัสห้องหรืออะไรพวกนี้ที่ชอบมาจอยกันเล่นกันนะครับผมและแถมคนที่สมัครสมาชิกนะครับก็ยังจะได้รับสติกเกอร์ตามหลังชื่อนะครับผมจะ up level โตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทุกๆเดือนเลยนะครับที่สมัครนะและก็ยังไม่พอนะครับผมแถมสติกเกอร์ให้เอาไปใช้ฟรีเวลาผม stream หรือเอาไว้คอมเมนต์เวลาผมลงคลิปได้เลยแต่ยังไม่หมดครับผมยังจะแถมชื่อของคนที่สมัครสมาชิกให้เป็น Exclusive คือเป็นสีเขียวคือเด่นชัดมากๆนะครับไม่เหมือนกับคนที่ไม่ได้สมัครนะครับผมก็อย่าลืมสมัครกันมาด้วยนะครับผมวันนี้ไปรับชมคลิปได้เลย สมัครกันมาเยอะๆนะจ๊ะไอ้เจ้าซูบู ถึงแม้ว่าตอนนี้หลายๆคนกำลังลืมช่องผมนะครับแต่ว่ามาผมจะเล่นให้เต็มที่นะครับอันนี้เนี่ยยังไม่ได้ warm เลยอันนี้ผมมาเล่น 4-1 นะครับผมก็ยังไม่ได้ warm แต่ว่าจะทำให้เต็มที่แล้วกันนะครับทุกคนน่าจะรู้ใช่ไหมครับว่าผมเนี่ยเพิ่งกลับมาเล่นใหม่นะครับตอนนี้ฝีมือก็ยังพัฒนาได้ไม่โหดเท่าเมื่อก่อนนะครับผมอันนี้เป็นเกมแรกด้วยมาขอ warm ก่อนแล้วกัน เกมแรกแพ้ไม่เป็นไรอุ้ย หลบก่อนครับหลบก่อนเอาวะ หลบก่อน หลบก่อน เฮ้ยเอาโดนถัง ทีเดียว คนที่มาเล่นตรงนี้ก็คือเก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับเป็นเหล่าน้องๆผมเอง เราไม่เล่นกันแบบไม่ได้จริงจังมากนะครับแต่ว่าทุกคนก็เต็มที่ ทุกคนก็เต็มที่ โอ้โหคมกันทุกคนฮะคมกันทุกคนตั้งไอวอลผิวกันทุกคน กระโดดยิงทุกคนเลยอ่ะ โหนัวมากด่านนี้มันแคบอ่ะด่านนี้มันแคบมากด่านนี้มันแคบมากเอาว่ะ อันนี้แคบจัดโอ้ยโอ้ย ผมน่าจะวอร์มมาก่อนเล่นนะครับอันนี้ก็ถือได้ว่าแสดงได้เลยว่าคนที่เล่นกับผมเนี่ยคือเขาไม่ได้ไก่นะครับก็คือเล่นเป็นกันทุกคน4คนลุมเลยนะครับผมก็คือยิงหัวเป็นกันทุกคนเมื่อกี้นี่คือระยะแบบระยะประชิดอะระยะจูบเลยอะถ้ามีเกมไหนที่ผมอัดตัวไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเขามี4คนเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าผมพลาดนะครับผมขอใช้คำว่าพลาดนะแบบไม่ได้ตั้งใจอัดตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ขออภัยด้วยแต่ว่าห้ามพลาดเกินเกมละ1ครั้งอะห้ามพลาดเกินเกมละ1ครั้ง ขอย้ำว่าพลาดนะครับไม่ได้ตั้งใจ ไปเอง ไปเองอุ้ยติดไอ้วอ เดี๋ยวยังไม่ผิวยังไม่ผิวผมยังไม่ผิวพอ เอาวะ วันนี้ผมอาจจะดูซึมๆนะครับเพราะว่าผมได้ข่าวไม่ดีไง ก็ได้ซึมนิดนึง โอ้ยโอ้ยจูบหน้าตลอดนะครับก็คือแบบแต่ละคนที่แม่งอ๋อหอ มาเอาจริงละไม่ซึมและไม่ซึมไม่ซึม MNJTV คนเดิมกลับมาทุกคนครับขอคนละ1ไลค์ให้ MNJTV คนเดิมกลับมาฮะคนเดิมกลับมาหน่อยลูกคนเดิมกลับมาเฮ้ยคนนี้โหด เอาคนนี้ก่อน อุ้ยติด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  ติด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  ปล่อยหรอปล่อยงี้ต้องเก็บคนนี้ก่อนนะครับคนนี้เก่ง ฆ่าเลยแล้วกัน ตายซะ ตายซะ แขนแขนจังเลย เอาวะ เอาวะ Come on เอ็ง เป้งวู้ วู้โอ้โห MNJTV คนเดิมกลับมาแล้วทุกคนผมขอคนละ1ไลค์ได้ไหมครับผมขอคนละ1ไลค์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมใครที่อยากจะได้ซื้อเสื้อ MNJTV คอใหม่นะครับผมคอเนี่ยก็เหมือนกับว่าแปลว่า collection collection นะครับอันนี้ก็เป็นอันแรกที่ใช้โลโก้ช่องประจำก็คือเป็นของ rare นะครับอนาคตอาจจะใช้เป็นตัวละครอื่นและอาจจะไม่มีอีกแล้วนะครับผมก็ต้องหาซื้อไวๆนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวหมดนะครับผมมันจัดโปรอยู่นะตอนนี้จาก699 799เหลือแค่499เท่านั้นเองนะครับผม แต่ถ้าแบบ คนพูดอยู่เอ้ยแม่งเอ้ย <laughs> คนกำลังขายของอยู่เลยคือมันจะลดแค่เฉพาะช่วงแรกที่มาขายนะครับผมก็คือชุดแรกสมมติว่าผมชุดแรกผมสั่งมา30ตัวอย่างเงี้ยมันขายหมด30ตัวอะไรอย่างเงี้ยหลังจากตัวที่30ไปล็อต2ที่สั่งมาก็จะเป็นตัวละ699 799เหมือนเดิมแล้วนะครับผมสั่งได้ที่แฟนเพจ MNJTV ครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมมัวแต่พูดเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลยเดินไปหาเขาตรงซึ่งหน้า เอ้ยโอ้โหไม่ตาย ที่จะใช้โมโคที่จะใช้โคโรนาที่จะใช้โคโรนา ร้อย มา เป้งหัวแตกอุ้ยอุ้ยมองค้าง มันชิดไปมันชิดไป ไอ้ปืนนี้ปืนอะไรวะผมไม่เคยใช้อ่ะเนี่ยปืนเนี้ย มองค้างอ่ะ เป้ง เป้ง ลองดูดิแรงไหมลองดูดิ เป้งเอ้ยโดนหัวไม่ตาย ปืนมัน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เป้ง โทษโทษโทษเมื่อกี้สังหารเหรอวะโทษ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  ตัวนี้ผมขอแก้ตัวผมขอแก้ตัว ไม่ได้ตั้งใจขอแก้ตัวขอแก้ตัว ขอแก้ตัว เอาว่ะตะกี้ผมคิดว่ายิงหัวน่ะมันโดนตัวเหรอขออภัยด้วยนะครับตัวเมื่อกี้ที่สังหารไปแต่ว่าไม่เป็นไรพี่น้องการเล่นกันชิวๆขำๆนะครับผมแค่มาเล่นให้ทุกคนดูว่าผมยังเล่นได้อยู่หรือเปล่าแพ้ก็จะเอาลงนะครับแต่ถ้าชนะก็ขอคนละ1ไลค์แล้วกันนะครับผมตอนแรกผมซึมอ่ะทุกคน2เกม3เกมแรกผมซึมไปนิดนึงคือได้ข่าวไม่ดีไงก็เลยซึมนะครับผมโอเคมา เป้ง เออ เปี้ยงโอ้ยไม่ตายเยอะเปี้ยง เปี้ยง เปี้ยงโอ้ศูนย์หมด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 เดี๋ยว ศูนย์หมดศูนย์หมด สู้บูเชียวเลยสู้เอาต่อยผิดโป้ง โป้ง เป้งเลือดจะหมดเลือดจะหมดโป้ง คนนี้เก่งคนนี้เก่ง โอ้ยโอ้ยค้างค้างค้างไม่ตายเยอะ เอ้าโทษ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 ไม่ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจถ้าไม่ได้ตั้งใจถือว่าไม่เป็นไรนะครับผม เราไม่ได้ตั้งใจ เต็มหัว เต็มหัว100 เมตรเอ้ย ระยะจูบ เติมเลือดเติมเลือดเกียนดีกว่าเกียนเติมเกียนดีกว่า เปี้ยง <laughs> อันนี้เล่นเล่นเล่นแกล้งน้องมาเล่นนะครับเล่นสนุกสนุกอย่าไปเครียดอยู่กันแบบเป็นครอบครัวอยู่กันแบบนี้อย่าไปแบบจริงจังแบบโอ้โหอะไรจริงจังมากนะครับผมอย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียส <laughs> แกล้งน้องมันแกล้งน้องมันโอเคครับเล่นข้างล่างมาข้างบนก็ต้องเล่นข้างบน เบามันชอบค้างอ่ะ แปลงเป็นลิงแปลงเป็นพุ่มไม้ แปลงเป็นโอ้ย เออ เติมกระสุนแป๊บ เปี้ยงโอ้ย อุ้ยจูบหน้าดูคนนี้จูบหน้าไม่ได้คนนี้จูบหน้าแพ้ คนนี้จูบหน้าเราแพ้ เปี้ยงเปี้ยงหัวแตก เมื่อกี้มันในนี่นะครับผมขอโทษทีเมาส์มันค้างกดไป2ทีนี่หัวแตก ปุ้ง เปี้ยง ตายโอเคหัวนะ เปี้ยงหัว เปี้ยง ซูบูซูบูเชียวเลย ซูบูเชียว เลยเหรอเนี่ย โอ้ยอูบังหลุดแกล้งน้องมาเล่นนะครับผมก็คือวันนี้ผมไม่อยากเครียดไงเครียดไปแล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าผมจะถูกลืมแต่ว่าผมเนี่ยก็ไม่เคยลืมคนดูที่ผมรักนะครับผม เอ้ยฮาคิสังเกตใช้บ่ได้ผล ฮาคิสังเกตใช้บ่ได้ผลเด้อ เป้ง เฮ้ยอย่าจุก จุกเหรอจุกเหรอฮะใส่เสื้อโปรใส่นี่ไงคุณผู้หญิงคุณผู้หญิง อย่าควงมาอย่างนี้อย่าควงมาอย่างนี้ อย่าควงมาอย่างนี้อุ้ย ไปคนนี้มาคนแรกอีกแล้ว มาอีกแล้ว คุณผู้หญิงเดี๋ยวคุณผู้หญิงก็ตาย <laughs> เดี๋ยวคุณผู้หญิงมาก็โดนอีก ลูดลูด ลูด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 อุ้ยแต่ยิงยากอยู่นะ <laughs> แต่ยิงหัวนะ เต็มหัวแดงเถือก <laughs> อันนี้ก็เกรียนเหมือนกันนะทุกคนเปลี่ยนแนวบ้างเบื่อแล้วสร้างโล่ เบื่อแล้วสร้างโล่จูบหน้าว่ะจูบหน้าแล้วตัวสุดท้ายเอาว่ะสุดจัดสลัดปากกระป้อง ปืนหน้าปืนอะไรดีวะ นี่แล้วกันซองเก่าเอามาเล่าใหม่ไปที่จริงถ้าเล่นจริงจังผมไม่ค่อยใช้นะครับไอซองเก่าเนี่ยมันรู้สึกว่ามันยิงหัวยากกว่าปืนอื่น เป้ง สำหรับผมนะ เป้ง โอ้ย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 เอ้ยเอ้ย โอ้ย เอ้ยชอบเสียงจัดจัดชอบเสียงปืนจัดจัดชอบเสียงปืนหัวแตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค้างเดียว ลูดหัวตักเม็ดหัวทุกเม็ดเต็มหัวเลยนะพี่เนม ก็เต็มหัวเลยนะ ตายเต็มหัวเลยนะพี่เนมสวยมวย แต่ว่า โอ้โหไปอย่างไว ไปอย่างไว อุ้ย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  ตุ้ม วันนี้ขอจบด้วยซองเก่าเล่าใหม่ เต็ม หัวเลย จะตายจะตายจะตาย โอ้ย เสาศพให้ด้วย เสาศพให้ด้วย ทุกคนครับไม่ต้องซีเรียสนะครับอันนี้ผมมาเล่นกับพี่น้องในเกมนะเดี๋ยวแบบโอ้ยพี่เนี่ยมาตัวอะไรเงี้ยโวยวายเป็นเด็กติงต้องไม่ได้ ถ้าแบบเกมไหนที่พี่เนี่ยแบบว่ามาแข่ง 1-1 เอาชนะอย่างเงี้ยอันนั้นค่อยว่ากันพี่เนมพูดตั้งแต่ต้นแล้วว่าเราเล่นกันสนุกสนุกนะ มาจ้าไปยังไปยัง ไปยัง ไปยัง เอ๋ย เอ๋ย เอ๋ยมาดิ มาดิ ลูดนะลูดนะลูดนะ ลูดนะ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  เออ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  เฮ้ยนี่ นี่ ฮาคิสังเกตทำงานเออวู้ วู้ก็ยังคมอยู่นะถ้าเอาจริงๆมันถ้าจะยิงหัวจริงๆก็ยิงได้นะครับผมแต่ว่าอันนี้เล่นสนุกสนุกก็เอาเป็นว่าก็ถือได้ว่าคมขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับผมก็โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการเล่น 4v4 กันแบบสนุกสนุกขำๆเฮฮานะครับผมก็แต่ว่าถ้าสมมติว่า 1-1 ในคนใน 4 คนนี้นะคือผม 1-1 ชนะหมดทุกคนแล้วนะครับผมแต่ว่าไม่อยาก 1-1 ไงก็อยากจะเล่น 4-1 เอาฮาเอาสนุกให้ทุกคนดูด้วยนะครับผมเอาเป็นว่านะครับถึงแม้ว่าช่องผมเนี่ยกำลังจะถูกลืมก็ตามนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยไม่เคยลืมคนดูเลยนะครับรักเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยถ้ายังไม่ลืมกันนะบ๊ายบายขอให้ถึง 50,000 ไลค์แล้วกัน